แกออกจาก safe zone เมื่อไหร่แกเจอแน่
เป็นหมาขนาดนี้ดอกใครจะกล้าออก
อ้ายจีดูมันพูดจีดูมันพูดจีดูมันพูด
เจอกันที่ war zone ไหมล่ะคะทีละคน
ไม่ค่ะดิฉันชอบลุมจีดมานี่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 แกพวกแกจะเอาอีแฝดกับฉันปะ
เออโอเคกูยอมแพ้ก็ได้ค่ะ
ได้นะแม่
ใช่เพราะมันดูเป็นชะนีมั่นน่ะนี่ขอถามจริงนะ พวกแกคิดว่าแกจะแกจะรอดออกจากทะเลเหรออีแฝด
อะไรคะ ก็ไม่ได้กลัวสักเท่าไหร่หรอกนะคะ
ปากดีมิสแกน มิสแกน
กูจะพาไอ้นางนี่ไปด้วยถ้าอยากได้ตัวนางนี่คืนนะ โอนเงินให้กูยี่สิบล้าน
ยี่สิบล้านบ้าหรือเปล่าค่าตัวฉันถูกไปไหมยี่สิบล้านเนี่ย
คุณลินคุณลินคุณอยู่เฉยๆแล้วอย่าเพิ่งพูดอะไรตอนนี้ได้ไหม
ป่าเดี๋ยวก็ตบปากฉีกเลยอีแก
ไอ้ไอ้บ้านี่กระเทยสามชาติยังไงแกเลยรู้ไหมไอ้ปากจัดไอ้บ้า
ไอ้เหี้ยเว้ย
คุณลิน เอ่อ คุณลมคุณลมคุณฟังผมให้ดีนะผมว่าคุณกลับตัวตอนนี้ยังทัน
กูไม่กลับเว้ยมึงเป็นใครวะมีสิทธิ์อะไรมาสั่งกู ถ้าอยากได้ตัวนางนี่คืนนะ ทำตามที่นางนี่บอก ยี่สิบล้านมันน้อยไปเตรียมเงินไว้เลยร้อยล้านเดี๋ยวฉันจะบอกเองว่าให้โอนตังค์ที่ไหน
เออต้องร้อยล้านสิค่อยยังชั่วหน่อย
Zelda!
Link!
Oh boy, smooching time!
อบอบอบกบร้องเป็นเพลงร้องเป็นเพลงกันใหญ่ อบอบอบกบร้องเมืองไทยร้องเมืองไทยขอฝน อบอบอบ